ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ อาม่าและครอบครัวพร้อมด้วยผู้เสียหายอีกหลายรายเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้กำกับกองปราบปรามเข้าแจ้งความเอาผิดหลังถูกหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังหลอกดูดวงลวงให้ซื้อวัตถุมงคลและไม่ได้รับของโดยผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับหมอดูรายนี้จากการดูในคลิปต่างๆเกิดความสนใจเพราะบ้านมีปัญหาต่อเติมซ่อมแซมบ่อยติดต่อให้มาดูฮวงจุ้ยที่บ้านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หมอดูคนดังกล่าวก็แนะให้ทำพิธีหลายพิธีและต้องมีวัตถุมงคลจากหมอดูมีการเสนอให้ตั้งศาลเจจูเอี้ยและสั่งซื้อหินจากสุสานจากประเทศจีนนอกจากนี้ยังมีการให้ตั้งศาลพระภูมิสิงห์สองตัวกิเลนสองตัวและอีกหลายรายการที่ยังไม่ได้รับเมื่อทวงถามหมอดูก็มีการนำสิงห์ตัวเล็กมาแทนตัวใหญ่ชั่วคราวในส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่เมื่อทวงถามเรื่องของที่ทางหมอดูอ้างว่าอยู่ในกระบวนการต้องดูฤกษ์และหมอดูเริ่มหงุดหงิดใส่เมื่อตนถามถึงเอกสารนำเข้าสินค้าจากกรมศุลกากรก็พบว่าไม่มีแสดงว่ายังไม่ได้ซื้อของตนได้จ่ายเงินไปทั้งหมดกว่าหกสิบล้านบาทล่าสุดหมอดูโทรมาหาบอกว่าไม่น่าไปแจ้งความน่าจะมีการพูดคุยกันก่อนแต่ตนเคยคุยแล้วไม่รู้เรื่องเลยไปแจ้งความไว้ที่สน.บางกอกน้อยในข้อหาฉ้อโกง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่สองศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับตำรวจภูธรเมืองลำปางจับกุมผู้ต้องหาคดีพิเศษที่ เจ็ดสิบหกทับสองห้าหกหก ข้อหาการเข้าถึงบัญชีธนาคารของผู้อื่นและร่วมกันให้มีการพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมข้อหาฟอกเงินหลังกลุ่มผู้กระทำผิดมีการเข้าถึงบัญชีธนาคารของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ของตนเองผ่านแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งหรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเพื่อกระทำความผิดในลักษณะเป็นการโฆษณาหรือชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันโดยผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์อันทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงการพนันออนไลน์ได้โดยเป็นเครือข่ายของแม่มนมีเงินลงทุนหมุนเวียนกว่า ห้าพัน ล้านบาทสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบห้า รายนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญากรมสอบสวนคดีพิเศษและเตรียมเปิดเซฟเพื่อยึดทรัพย์ต่อไป บุกยิงบ้านผู้ใหญ่โบคาดการเมืองท้องถิ่นเป็นเหตุนางสาวสมฤดีผู้พวงหรือผู้ใหญ่โบบอกว่าช่วงกลางดึกของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทุกคนหลับอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดตกใจและไม่กล้าจะออกมาดูตอนเช้าแม่บ้านเดินออกมาหยิบไม้กวาดก็ตกใจเห็นกระจกหน้าบ้านเป็นรูพรุนมีเศษกระจกแตกกระจายจึงเรียกให้ออกมาดูเปิดกล้องวงจรปิดพบวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์วนอยู่หน้าบ้านก่อนใช้ปืนยิงเข้าบ้านหนึ่งนัดแล้วขับหนีไปเบื้องต้นแจ้งความไว้ที่สภ.ทับใหม่เพราะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วเมื่อดูกล้องวงจรปิดช่วงทางโค้งเห็นรถกระบะสีขาวต้องสงสัยขับนำรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวและจอดรอดูทำให้มั่นใจว่าเป็นการยิงข่มขู่ยอมรับทุกคนอยู่ด้วยความหวาดกลัวขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสจับคนร้ายมาดำเนินคดี กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำ ตำรวจตระเวนชายแดน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติด พร้อมของกลางยาบ้าเม็ดกลมแบนบรรจุในถุงพลาสติกสีน้ำเงินแบบปิดผนึกจำนวน สิบ ถุงทั้งหมด สองพัน เม็ด รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องนำตัวผู้ต้องหาสอบสวนพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนราธิวาส เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลจับกุมเครือข่าย ยอมรับว่าช่วงนี้ปัญหายาเสพติดระบาดหนักในพื้นที่แนวชายแดนใต้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหน่วยงานจำเป็นต้องสนธิกำลังเฝ้าจับกุมทุกขบวนการทุกเครือข่ายมาดำเนินคดี นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมคณะแถลงข่าวจัดงานชลบุรี Coffee on the Beach วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ริมหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรีทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีในภาพลักษณ์มุมมองใหม่สร้างกิจกรรมที่ตอบรับไลฟ์สไตล์นักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมร้านอาหารร้านคาเฟ่ให้เติบโตเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับจังหวัดอื่นๆและสร้างกิจกรรมประจำปีที่มีชื่อเสียงให้มีความหลากหลายแปลกใหม่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร้อยตชดสี่สี่ห้าสืบทราบว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดและมีวัยรุ่นผู้ใช้แรงงานมามั่วสุมยาเสพติดกันเป็นประจำที่บ้านหลังหนึ่งจึงเข้าตรวจค้นจับกุมนายจรินเจ้าของบ้านพบยาบ้าหนึ่งหลอดจำนวนสิบห้าเม็ดซุกซ่อนไว้ในช่องอิฐบล็อกรับว่าแอบซ่อนเอาไว้ค้นตัวผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ด้วยกันพบยาบ้าอีกหกสิบเจ็ดเม็ดอยู่ในกระเป๋ากางเกงเตรียมไว้ขายและค้นสวนผลไม้พบยาบ้าอีกสิบห้าเม็ดอ้างมีวัยรุ่นนำมาส่งให้ครั้งละยี่สิบเม็ดราคาแปดร้อยบาทแล้วนำมาเสพแบ่งจำหน่ายในราคาเม็ดละห้าสิบบาทส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนอ้างว่าซื้อยาบ้ามาจากสงขลาสองร้อยเม็ดราคา สามพัน บาทจำหน่ายเม็ดละห้าสิบบาทเจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้งสองคนพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสภ.หนองปลือได้รับแจ้งว่ามีคู่รักทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นขับรถกระบะไล่ชนมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้านหลังศีรษะแผลถลอกตามตัวและมีแผลฉีกขาดบริเวณปลายนิ้วขวามีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงเล่าว่าถูกสาวใหญ่รุ่นพี่ขับรถกระบะไล่ชนเพราะทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องและใช้ความรุนแรงทุกครั้งที่มีการทะเลาะกันขณะที่กู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงถัดจากจุดคนเจ็บไปประมาณสองร้อยเมตรมีรถกระบะมีผู้หญิงนั่งอยู่ในอาการหัวเสียพูดจาต่อว่าคนเจ็บเบื้องต้นยอมรับว่าเป็นคนขับรถแอบคบหากันมาสี่ปีตนเองมีสามีชาวต่างชาติอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุตามหาผู้บาดเจ็บเพราะไม่ยอมเข้าบ้านมาสี่วันไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเมื่อเจอว่าอยู่กับเพื่อนก็ปรี่เข้าไปต่อว่ามีปากเสียงกันด้วยความโกรธบวกกับความไม่พอใจจึงตัดสินใจขับรถกระบะพุ่งชนทันที สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ